ดวงแก้วลูกท่าเรือ กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามด้วยนางเอกขวัญสาวนางเอกในตาตรี น้องบอยลูกท่าเรือครับท่านผู้ชมที่เคารพ พร้อมด้วยศิลปินรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณปนัดดาอยู่ยั่งยืน ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง พร้อมด้วย น้องเจ้าขาน้องคนโปรดคนปลื้ม และก็น้องแนน เชิญครับ
ค่ะพี่ว่า
ณบ้านใหญ่ หลัง เขื่อง
มีสามีเด็กต้องเอาใจหน่อย
ของเจ้า เมือง พระพิจิตร พร้อมด้วย ลูกเมียใกล้ ชิด รักเมีย สนิท เสน่หา
ฉันบุษบา เป็นเมีย ก็ช่วยเชียร์ สามี ทั้งลูกสาว ก็สองพี่ เป็นผู้ดี มีหน้า อุ่นอกอุ่นใจ ลูกแท้ๆคุณพ่อคุณแม่ เกลียวกลม ครอบครัวรักยอดนิยม นำให้ สังคม มีค่า แม่ พ่อผู้ก่อ รัก เหมือนครูอาจารย์ นำบุตร พ่อ แม่แบบดี ลูกดีสุด ช่วยชี้ ให้บุญ ก้าวหน้า มีพ่อ แม่สอ นให้ทำดี บุญของลูกสี
น่ารักจริงๆเลย
สาวเป็นสาว
ทำตาแบก ทำไมล่ะ เขาจะแหล่อวยพร
กันนั้นเชียวหรือ
แหมคุณหญิงเจ้าขาชอบขัดคอเมยเรื่อยเลย นะคะ โอ้ยตายแล้วคุณหญิงมีคนมาใช้หนี้
เอาฟังเสียงน้องคุณโปรดคุณปลื้มร้องกันบ้างครับ
ค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
สิบนิ้วพนมผมความโปรด อย่าเกลียดอย่าโกรธหนีไกล ขอฝากชื่อ
ออส
หลานชาย คนนี้เอาไว้สักหน่อย ฝากชื่อคนโปรดไว้ด้วยนะครับให้ดังเหมือนกับพี่บอย
กราบขอบพระคุณนะคะ
หนูนะหรือชื่อปื้ม รู้แล้วก็อย่าลืมกันนะ
โอเค
ฝากชื่อหลานชายไว้ด้วยนะจ๊ะสบการะตัวหนู วันนี้ทำไมแปลกใจจังอยู่แต่ตามคนดู
บอกใครลูก
วันนี้แปลกใจจังอยากเห็นสตังค์คนดู
หนูเป็นหนูชื่อน้องเจ้าขาวหน้าขาวเป็นยาหนูออสหน้าเต๋าวันนี้หนูจะมาเล่นลิเกให้ดู หนูจะร้องให้ด้วยชื่อว่าน้องเจ้าขาว เรียนโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต
ไม่ใช่เลย
มีอะไรก็คุยกับยาย บอกยาย อันนี้เด็กปั้นปนัดดานะคะเด็กปั้นปนัดดา อ่ะลงมาทางนี้ลูกบอกยายเมื่อกี้วันนี้หนูมาทำอะไร
เล่นลิเก
แล้วเมื่อกี้นี่หนูร้องหรือว่ายังไง
ใจเย็นๆ
แหล่สด เขาแหล่สดนะคะแบบเนี้ย
ร้องเนี่ย ร้อง
ฮะ เด็กปั้นร้องเหมือนปนัดดาไม่มีผิด อุ้ยภูมิใจ
สวัสดีค่ะพี่นางว่าหรือ ไอ
อะไร
สวัสดีครับพี่น้องไม่รู้จะร้องอะไร
ไม่รู้แล้วมันก็ไปทางร้อง อ่ะมา
อุ้ยค่ะ
ปนัดดาอยู่ไหน รอเรียกสิรอเรียกส่งสายตา ค่ะ น้องอยู่นี่ แหม นะน้องอยู่เนี่ยนี่น้องนะน้องเอง น้องของเจ้า น่ารักที่สุดขอบพระคุณคุณพี่ค่ะขอคุณพี่ มีความสุข ตายหาแล้วสิ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เอาไว้ทำไมได้แล้วมันเนี่ย ขอบพระคุณค่ะอะไรนะคะ ดวงแก้วทำไมนั่งไม่ได้ เปล่าหนูก็ นั่งเล่นสักพักหนึ่งเพราะว่าอีกสักพักถึงจะยืนได้ ขอบพระคุณนะคะ
ศรีมาลาไว้ด้วยเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะคะไม่เกี่ยว
คุณพ่อคุณแม่
ช่วยกันไปพยุงกันไป
เจริญสุขเถอะลูกแม่ศรีมาลา
ไหว้พระนะลูกแม้ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารัก
โอ้ ย
รูปร่างเนี่ยติดพ่อนะเนี่ยเรานะฮะ
โอ้ ยตายแล้วคุณพี่จะมาสวยติดพ่อหรือยังไงก็ต้องสวยติดแม่สิเจ้าค่ะ
น่ารัก
กราบเจ้าค่ะคุณพระค่ะ
เอ้ย
นี่
โถ
นางเมย
เจ้าค่ะ
น้อยๆหน่อย แม่พักนี้ใส่กระโปรงเพชรนะ
เดี๋ยวนี้ก็นิยมกระโปรงผ้าเพชรเขาแล้วน้องมาเพชรบุรีทุ่มทุน หนูไม่ได้กลัวใคร นู่น คนเดียว เดี๋ยวไม่ได้เล่นบัลลังก์ตัวราช
นี่ นี่
ขา
นางเมย
เจ้าขา
รู้ใช่ไหมว่าเป็นอะไร แล้วนี่ คุณหญิงบุษบา
อ๋อ
ฮะเป็นภรรยาของคุณพระพิจิตรนี่ผัวนะผัว
เจ้าค่ะ
เฮ้ยแม่บุษบา
นี่ให้มันห่างๆหน่อยฮะ
จะอะไรกันนักกันหนาเล่า
คุณพระขา เมยก็ไม่ได้เรียกร้องสถานะนะคะ เมยอะไรก็ได้เพราะเมยรักคุณพระไม่อยากให้คุณพระหนักใจ
เน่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 แม่บุษบา
แหม
นางเมยเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นพี่เลี้ยงของลูกสาว
ก็ใช่สิ
ดูสิเห็นไหมเนี่ย เป็นพี่เลี้ยง รูปร่างเหมือนแม่ซื้อยังไงก็ไม่รู้
คุณพระเนี่ยมันจะฉีกปากทำดิแต่ปากดีตั้งกระโกนหนวดเป็นเทวดาข้างโบสถ์ ฝาผนังโบสถ์ก็ไม่ปาน
อุ้ยคุณพี่
แม่บุษบา ตอนนี้เนี่ยพี่เนี่ยสั่งให้เธอเนี่ยดูแลบ้านให้ดีจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ให้เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ กองทัพของกรุงศรีอยุธยาน่ะเขาจะมาพักผ่อนที่บ้านเรา
โอ้
มากัน
ยคุณพี่ไม่ต้องบอกเลยค่ะดิฉันน่ะรู้แล้วเจ้าค่ะนี่ดิฉันไม่ใคร
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะ
ฮ ดิฉันเนี่ยคุณหญิงบุษบาเป็นเมียของคุณพระพิจิตรรับรองค่ะไม่ให้มีใครได้มาดูถูกเรื่องการบ้านการเรือนนะคะไม่ต้องกลัวเลยนี่คะอีเมยที่สั่งไว้ว่ายังไง
ก็คุณหญิงบุษบา ถูกต้อง ห้องพัก
อ๋อ
จัดการเรียบร้อยยังไม่สี
ได้ค่ะเดี๋ยว
อย่า
มาดา
จัดการให้
ให้เสียชื่อ
ฮะที่บอกแล้วนะเดี๋ยวจะต้องจัดนะหอทางเรือนซ้ายเนี่ยยังไม่
จัดการให้ค่ะ เจ้าขา
ให้ดูตรงหอกลางตรงกลางด้วยที่ต้องตั้งสำหรับกับข้าวตรงนั้นฮะ
อ๋อได้เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
นี่นางไม้นางไม้
เจ้าขา
แล้วหอด้านซ้ายนะมุ้งหมอนผ้าห่มอะไรเตรียมไว้เรียบร้อย
อ๋อเดี๋ยวจัดเตรียมให้เรียบร้อย
นี่นางไม้นางไม้ แล้วก็หลังบ้านนะที่อาบน้ำเตรียมสบู่อุ้ยน้ำยาสีฟงสีฟันมาเตรียมไว้ให้พร้อมนะไม้ไม้ไอ้
มาก็จับเองไหม มาจับเอง แค่เดินเนี่ยก็เวียนหัวแล้วแหมเรียกไปเวียนเทียนเทียนเนี่ยมันน้อยใจน้อยใจจริงๆเชียว
ขอโทษค่ะ ใช้มากไปหน่อยลืมตัว
ใช้มากจนเวียนหัวไปหมด
อุ้ยคุณพี่
อุ้ยไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะเมยจัด
ไม่ต้องกลัว
จัดเตรียมให้เรียบร้อยอย่าให้เสียชื่อถึงพี่ได้
คุณแม่เจ้าค่ะ
ถ้าอย่างงั้นศรีมาลาขอไปจัดเตรียมสำหรับกับข้าวก่อนนะเจ้าค่ะ
ดีมากเลยลูกเดี๋ยวถ้าหากว่าเขามากันแล้วเดี๋ยวแม่จะลองเรียกนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวพี่เมยไปช่วยเจ้าค่ะ
พี่เมย
กับข้าวเตรียมไว้
ไปแล้วจ้ะ
ที่สั่งไว้นะลูกนะ
รีบไป
ไป
ไหวไหมพี่เมย เดินไหวไหม
อุ้ยตายแล้วนี่ชื่ออะไรโอ้ยตายแล้ว อุ้ย สะบักสะบอ
โอ้โห
อ๋อชื่อนางชะมดใช่ไหม
นี่คุณหญิง
เจ้าขา
อีกไม่นานแล้วเนี่ยกองทัพของกรุงศรีก็จะมาพักทัพที่บ้านเราพี่เนี่ยกลัวเหลือเกิน
นี่ลูก
ว่าจะต้องเสียชื่อถึงพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราต้องพักทับกันที่นี่ก่อน
พี่ ก็บอกแล้วไงคะไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวให้พายเรือเรียก
ที่บ้านของพิจิตรเรียกก่อน
ไอ้หลานไปจัดการ
ว่ากองทัพอยุธยามาแล้ว
ถึงบ้านพระพิจิตรละ
ถูกต้อง
ไปเรียกพระพิจิตรกัน
เดี๋ยวรอก่อนลูก
ขอรับคุณพ่อ
หลวงพ่อเงิน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรหลวงพ่อเงิน
มึงมาอะไรของมึงเนี่ยหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินก็อยู่พิจิตรไง วัดบางคลา
ให้เรียกคุณพระพิจิตรไปเรียกหลวงพ่อเงิน
ไม่ใช่เขาบวชอยู่พิจิตร
มึงนี่
พระพิจิตร พระพิจิตรจ้า
มีคนมาเรียกสงสัยจะเป็น
อุ้ยตายแล้ว
รู้จักองค์เดียว
กองทัพของกรุงศรี
สงสัยจะมาแล้วแน่ๆเลย
ใช่กันแล้วก็
ตายแล้ว
ไอ้พอหนุ่มเอ้ย
จ้า
มากันกี่คนล่ะเข้ามาก่อนสิ
มาทั้งกองทัพเลยบ้านเราไหวไหมจ๊ะ
ทั้งกองทัพเลย ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นมาคุยกันข้างบนก่อนมา
อุ้ยตายพี่มาทั้งกองทัพเลยอุ้ยแย่เลยเดี๋ยวคุณพี่นะ
ไปพระแผนนำไปเลย
เดี๋ยวคุณพี่เดี๋ยวฉันเองค่ะ
ไม่มีใครมารับเราเลย
ไม่มีใครก็เข้าไปเลยไปกันเองเข้าเลย
แล้ว ขาแข้งก็ไม่ค่อยจะดี
เราขออนุญาตเขาแล้วจ้ะ
เดี๋ ยวออกมาเองคือ
โอ้
อุ้
เฮ้ย
ย
อ้าว
กำลังอัดถังแก๊สส่ง่
นี แม่ไอ้พระพิจิตรยังไม่ตายด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ที่แม่ไอ้พระพิจิตรยังอยู่
แหมประทานโทษค่ะ
แม่คุณยาย
คันปากซะเหลือเกินเชียว แหม แม่คุณพระพิจิตรน่ะเสียไปนานแล้วค่ะอีฉันเมียคุณพระพิจิตรค่ะ
เอาแล้วนี่ โอ้โห
อุ้ยจำไม่นี่ใครเนี่ย
คุณหญิงบุษบา
โอ๊ย
ใครอีกเนี่ย
นี่
พี่แผนไงขุนแผน ออกจากคุกแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ได้เจอนานเป็นไงอ่ะโอ้โหเป็นไงแหมเป็นไงไม่ได้เจอ
แผนไอ้เกลอเพื่อนรักไอ้เกลอ เป็นยังไอ้เกลอขุนแผน เป็นยังไง คิดถึง
อ้าวไอ้เกลอโอ้โห
อุ้ยตายแล้วนี่ยังไม่แก่ไม่เท่าเลยนะเนี่ย
ไม่มา
จากกันไปตั้งนานนี่ไปติดคุกตั้งนาน
แล้วทำไม ไม่รู้ว่าจะมาด้วยคิดว่ามาแต่กองทัพ
ยังเหมือนเดิม
อุ้ย
มาแน่
ยังเหมือนเดิม
ตาย ยังแข็งปึงตึกเนี้ยเหมือนเดิมเลยเนี่ย
เดี๋ยวคุยกัน
อุ้ยได้
มาคุยนี่
ค่ะมานั่งนี่ก่อนแล้ว
ต้องพยุงขึ้นให้ต้องพยุงขึ้น
โอ้
มา
ยนั่งก่อนค่ะ
เป็นไง นั่งก่อน
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ตายแล้วยังหนุ่มโฟโรเฟี้ยวเลยเชียว
ออกจาก คุกมาขอบใจคุณหญิง
โอ้ยแหมไม่ได้เจอกันสัก
โอ้โห
โอ้ คิดถึงไอ้เกลอ
ไอ้นี่คุยท่าแปลกด้วย
ที่บ้านนี้เขานั่งโซฟาแบบนี้เนี่ย
แหม
ไอ้เกอ
มาเป็นเรือ
อะไรขนาดนั้นน่ะ
หางยาวเลย อุ้ยตายคุณพี่
คุณหญิง
ทำท่าจะหึงนะสิ
แม
มัน่จะไม่หึงได้ไงอะฮะรู้ไหมเนี่ย
ทำไมคะ
ว่าหึงเนี่ยหวงด้วย
อุ้ยตายแล้ว ทำไมไอ้คนที่บ้านมันไม่หวงอย่างนี้บ้างวะ
แล้วถ้าขาดเธอไปล่ะ เบี้ยเลี้ยงคนชราพี่จะเอาที่ไหนใช้ฮะ
อาร์ต
หวังเบี้ยคนชราอยู่
นี่อานะ อาของเจ้านะ
โอ้ยขอโทษ
หน้าตามันก็ไล่เลี่ยกันแล้วแหละ ออสอย่าเอาแต่มัวนั่งเล่นเกมอดหลับอดนอนนะ ออสรู้ไหมออสส่องกระจกดูมั่งนะว่าหน้าออสน่ะไล่เลี่ยเลยอาแล้วนะ
งั้นขอโทษนะขอโทษคือว่าพี่ไม่อยากให้ไปคุยกับขุนแผน
ตายแล้วแม่
ขุนแผนเจ้าชู้เป็นคนเจ้าชู้
เจ้าชู้สักขนาดไหนก็เป็นเพื่อนเกลอกันนี่เจ้าคะ
เป็นเพื่อนก็ไม่ได้หวง
โอ้โห
อุ้ยแหม
ไม่เคยเลิกนิสัยนี้หึงเลยขนาดนั้นไอ้เกอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคือเราหย่อกล้อกับเมียเราเล่น
แม นี่อย่างที่ส่งจดหมายมาบอกล่วงหน้าว่าจะให้กองทัพของกรุงศรีมาพักทัพที่นี่หนึ่งคืนพรุ่งนี้จะขึ้นศึกเชียงใหม่กันแล้วไม่รบกวนเพื่อนนะ
โอ้ย
ไม่รบกวนหรอกเพื่อน เพราะว่าเราทั้งสองคนเป็นเกลอเก่ากันอยู่แล้วที่สำคัญเป็นคำสั่งขององค์พระพันวษาเราก็ต้องปฏิบัติตามที่สำคัญเลย จัดบ้านเรือนเตรียม
เป็นไง
เพื่อน ให้มาพักทัพอยู่แล้ว
ขอบใจมาก
เตรียมต้อนรับไว้แล้วว่าแต่ว่าคุณพี่คะ คุณพี่
ว่ายังไง
แหมดูสิมากันเยอะแยะรูปร่างหน้าตาดีๆนั่นเลยใครบ้างอะคะ
เอ้า จะบอกไว้ก่อนว่าวันนี้ที่มาพี่ไม่ได้มาตำแหน่งแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยา
อุ้ย
มีแม่ทัพคนใหม่กำลังได้รับตำแหน่งมาหมาดๆเลย
ตายแล้ว นี่พ่อแผน พ่อแผนนั่นก็เป็นมือหนึ่งของกรุงศรีแล้วและจะมีใครหน้าไหนที่จะมาเก่งกล้าสามารถเกินพ่อแผนอีกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อื่นไกลเลยสายเลือดของข้าพเจ้าขุนแผนที่เกิดกับแม่วันทองก็ผมพายงามยังไงเล่า
โอ้ภายงาม
ตายแล้ว
โตเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ สงสัยอีตอนที่พ่อแผนพาแม่วันทองมาฉันก็กำลังท้องตั้งท้องอ่อนๆตั้งท้องแม่ศรีมาลานี่สงสัยจะเป็นลูกคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหม
เอ้า ก็ไล่เรียกกันเลย นี่คลอดแล้วเหรอ
ราวเดียวกันนะสิ
ก็ใช่น่ะสิ
พ่อจะ
แล้วนี่ข้างในลูกหรือเปล่าหรืออะไรอ่ะ
แหม
ท่านนึกว่ามีอีก
วนไปเวียนมาทำไมล่ะอยากจะได้อีกสักลูกหรือไง
ไม่ไหวโรงงานพังช่วงนี้
มีสองคันแล้วไม่พอเหรอ
แสดงว่าอายุไล่เลี่ยกันเอางี้จะแนะนำให้รู้จักกับพ่อพายงามซะก่อน
ได้จ้ะค่ะ
เอ้า พ่อพายงาม
ขอรับคุณพ่อ
ไหว้คุณพระพิจิตรและคุณหญิงบุษบาเขาซะก่อนลูก
พายงาม
คนนี้เลย
ไหว้คุณพ่อพิจิตรคุณแม่บุษบาด้วยขอรับ
อุ้ย
สายเลือดของพี่เอง
สุ ตายแล้ว
กูเสียวกระโปรงฉีกจังเลยวะ
ไอ้หนู
กูกลัวกล้ามเนื้อฉีกมากกว่านะ
มาใกล้ๆสิลูก
เออ
อุ้ยตาย
ลงมาขนาดนี้แล้วถามมาจะ
ตาดีนะลูกนะอุ้ยหล่อเชียว
เออ
โอ้โห
พอแผนยกขาขึ้นไหมนั่นน่ะ
ยก
เออ
คุณหญิง
เพื่อน ทำไมทักเลยเอามาพึกกินแน่ทักเลยทักเลย
กูจะรอดูอยู่เนี่ยเขาจะเล่น
แหมคุณพี่
คุณหญิง อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะฮะ
อุ้ยตายแล้ว พ่อแม่เขาก็ใจทำนะ ดูสิอุ้ยคุณพี่
เป็นไงเป็นไง
เด็กนั่นน่ะ
อุ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มนี่ หล่อไม่แพ้พ่อแผนเลยนี่เราก็ต้องคุย
ถูเหมือนกันหรือเปล่า
คุณพี่
อะไรคุณหญิง
จะปล่อยให้เขาโชว์ลูกเขาคนเดียวได้ยังไงเราก็มีลูกสาวเราก็ทำลูกสาวสวยเหมือนกันมันก็ต้องโชว์กันหน่อยสิคะคุณพี่
คุณหญิง
ทำไมคะ
ก็ลูกของเราเนี่ยแม่ศรีมาลาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วจะต้องมาต้อนรับขับสู้ทำไม
ทำไมล่ะ ก็เป็นผู้หญิงแล้วเป็นยังไง โอ้ยทำไมล่ะเป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านแม่เรือนไม่ต้องกลัวคุณพี่อยู่เฉยเลยดิฉันละมองคนไม่ผิดหรอกค่ะอุ้ยคนดีๆมามากต้องรู้จักหาคนดีๆให้กับลูกกับเต้า ไม่อาย ไม่ ตามลูกหนูสีมาลามาสิลูกแล้ว
เออก็ดีเหมือนกันคุณหญิงจะได้รู้จักกันเอาไว้
เด็กมันจะได้รู้จักมักจีกันนะ
นะ เออ
ไม่ต้องรู้จักตรงไหนหรอก
เอ๊ะ
ปะโถ
คุณพี่ยังเป็นยังไงนะฮะ
ต้องสวยที่คุณหญิงเมื่อตอนสาวๆแน่
โอ้ยตายแล้วไม่ต้องกลัวแล้วค่ะเรียบร้อยมากเลยมาแล้ว
ลูกชื่ออะไรนะ
สีมาลา
สีมาลา
ไม่สีมาลา
เฮ้ยตายแล้วสีมาลาเหรอเนี่ย โอ้โห
อืมจ้าชายจะ
อีหนู
มาลาครั้งสุดท้ายใช่ไหม
สงสัยตอนคลอดมาเนี่ย
เนี่ยก็ยังไม่ได้ว่าอะไรกลัวเลยสักนิดเลยอ่ะ
หยอกหยอก
แสดงว่าเข้าเตาอบนานสิเนี่ย
กลัวมีใจเหรอมีใจกับเขาเหรอเพราะเห็นเขายังไม่รู้จักกันแล้วก็จะไม่ยอม ไม่ยอมก็ว่ากูเล่นตัว ไม่ยอมก็ว่ากูใจง่าย หลายสิ่งหลายอย่างบ้าจริงๆเรียกสีชลาทำไม
ใช่หรือเปล่า
สีมาลา
ผมว่า
ว่ากันตั้งตัวเอง
ถ้ามีแฟนรุ่นเนี้ยดีเลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะรุ่นนี้นั่งเป็นเพื่อนแม่ได้ยันเที่ยงเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้เขาเป็นลูกที่เกิดมาพร้อมกันหรือเปล่า
เมา
แล้วคนไหนละสีมาลานะแม่คุณรอสักครู่เออ
คอยสักครู่เจ้าค่ะคุณหนูเจ้าค่ะคุณหญิงแม่เรียกเจ้าค่ะ
จ้ามาแล้วจ้า
ก็ตกใจนึกว่าคนนี้
พูดไม่เลิกยันเที่ยงเนี่ยพูดไม่เลิก
มันเข้าใจผิดเราไม่ได้นั่งอย่างเที่ยงเรานั่งแค่4 โมงเย็นเอง
มันให้ทำยังไงล่ะกูเสียไป 3,700
มีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ
โอ้ยแม่ศรีมาลา
แม่มึงก็กินเอากินเอา
แม่จะแนะนำให้รู้จักนะลูกนะตอนนี้ พ่อรักพ่อเกลอเนี่ยเข้ามาแล้วนี่ไหว้เจ้าคุณพ่อพ่อขุนแผนซะสิลูก
คุณพ่อแผน
พ่อแผน
สีมาลาไหว้ด้วยนะเจ้าค่ะ
โอ้โห
ลูกสาวลูกสาว
เจริญสุขเถิดลูก